ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกันใน อี พี ที่ สิบสอง แล้วนะคะ วันนี้เป็นเรื่องอะไร เป็นเรื่องรากที่ n ของจำนวนเชิงซ้อนนะครับ รากที่ n เราเคยเรียนรากที่สองมาแล้วเนาะ ก็จะเป็นสูตรง่ายๆนะครับ รากที่สองใช้สูตรนั้นก็ได้ หรือเราสามารถนำรากที่สองหาโดยใช้สูตรรากที่ n ของตัวนี้ก็ได้นะครับ โอเค เขาบอกว่าถ้า z เท่ากับ r แล้วก็ cos theta บวก i sin theta ตัวนี้คือจำนวนเชิงซ้อนที่อยู่ในรูปเชิงขั้วถูกไหม รากที่ n ของ z ก็คืออยู่ในรูปของเชิงขั้วแล้วเนี่ย คือรากที่ n ของ r นะครับ รากที่ n เราจะต้องเป็นรากที่ n ของ r ต้องหา r ก่อนนะครับ แล้วก็หาเซตาก่อน แล้วก็ต้องหา cos เซตาส่วน n บวกกับ สามร้อยหกสิบ องศาส่วน n คูณกับค่า k นะครับ บวกกับ i sin เซตาส่วน n บวก สามร้อยหกสิบ องศาคูณกับค่า k แต่มีค่า i นะ ตัว sin เนาะ ค่า k คืออะไร ค่า k คือตั้งแต่ ศูนย์ หนึ่ง สอง ไปเรื่อยๆ ถึง n ลบหนึ่ง เช่นอะไร เช่นรากที่อะไร รากที่สาม ค่า k นะครับ ค่า k ที่รักต้องอยู่ตั้งแต่ศูนย์นะลูกนะตั้งแต่ศูนย์นะครับ ที่จะเอามาคูณกับ สามร้อยหกสิบ องศาเนี่ยนะครับ เนี่ย ตัวเนี้ย อยู่ตั้งแต่ ศูนย์ หนึ่ง สอง ใช่ไหมครับ นี่คืออะไร นี่คือรากที่สาม ค่า k จะต้องเป็น ศูนย์ หนึ่ง สอง มีสามค่า รากที่สาม มีสามคำตอบ ลูกก็จะมีสามค่า ถูกไหม จากไหนเขาบอกว่า n ลบหนึ่ง ก็คือ n ลบหนึ่ง ค่า k เนี่ยไปเรื่อยๆถึง n ลบหนึ่ง n ลบหนึ่ง ลูกคือเลขสามลบหนึ่ง เท่ากับเลขสอง ดังนั้น ลูกก็จะลดลงไปหนึ่งตัวนะครับ รากที่สามหาถึงเลขสอง รากที่สี่หาถึงเลขสาม แบบนี้ โดยที่ค่า k ของที่รักตั้งแต่เลขศูนย์นะครับ ลูก ลูกต้องแทนศูนย์ก่อน โอเคนะครับ อ่า เดี๋ยวลองหาดูว่าเป็นยังไง ข้อหนึ่งร้อยหก วันนี้ไม่ยากนะครับ แล้วก็ไม่ยาวนะครับ วันนี้น้าสอน สองสาม ข้อเองนะครับ แล้วก็ให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดแค่นั้นเองนะครับ โอเค ข้อร้อยหกเขาบอกเซตคำตอบของ <coughs> ที่สอดคล้องกับรากที่สามของลบหกสิบสี่เท่ากับเท่าไหร่นะครับ อ่ะ หา r ก่อนแล้วกันทำเชิงขั้วก่อน บางคนหาโดยการใช้ square root ปกติอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับลูกครับ แต่ว่าเดี๋ยวตัวนี้เรียนในรูปของเชิงขั้วแล้วหารากที่ n ในรูปของตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับ โอเค เขาบอกว่าเซตคำตอบที่สอดคล้องกับรากที่สามของหกสิบสี่ เราได้อยู่แล้วว่า r เท่ากับหกสิบสี่ ถูกไหม รูทหกสิบสี่ ลบหกสิบสี่กำลังสองได้หกสิบสี่ ถูกไหม เซตาครับ เซตาของลูกตัวนี้คืออะไร ลบหกสิบสี่ ลูกคือแกนอะไรครับลูกครับ แกน x ที่เป็นอะไรครับ เป็นลบลูกใช่ไหมครับ ดังนั้นแกน x ที่เป็นลบลูกคือเซตาคือหนึ่งร้อยแปดสิบองศา นะมาเขียนได้ว่า z ลูกเท่ากับอะไร r คือหกสิบสี่ใช่ไหมครับแล้วก็ cos หนึ่งร้อยแปดสิบองศาบวกกับ i sin หนึ่งร้อยแปดสิบองศานั่นเองโอเคนะครับตัวนี้คือในรูปของเชิงขั้วทีนี้เขาหารากที่เท่าไหร่รากที่สามลูกก็บอกว่ารากที่สามของ z โดยที่นะจะเริ่มจากค่า k อ่ะทีนี้มาดูค่า k ค่า k ลูกคือรากที่สามเหมือนกันรากที่สามค่า k ลูกจะเริ่มที่ศูนย์แล้วก็หนึ่งแล้วก็ n ลบหนึ่งก็คือสามลบหนึ่งลูกเป็นสองอ่ะครบแล้วนะครับดังนั้นนะเริ่มที่ z ศูนย์ z ศูนย์คือ k ลูกเป็นศูนย์เท่ากับรากที่เท่าไหร่รากที่สามของหกสิบสี่ สิบหก สี่ หกสิบสี่โอเครากที่สามของหกสิบสี่โอเคนะครับลูกก็จะได้ออกมาต่อไปตามสูตรนี้ตามสูตรบนนะครับลูกก็จะได้ออกมาเป็น cos เซตาลูกเป็นอะไรนะหนึ่งร้อยแปดสิบส่วนด้วย n n ลูกคือเลขสามบวกกับสามร้อยหกสิบองศาส่วนสามแล้วคูณกับศูนย์ถูกไหมลูกครับ z ศูนย์ z ศูนย์คือ zk นะครับตัวนี้ k ลูกตัวแรกเป็นศูนย์โอเคนะลูกก็จะได้บวกกับ i sin หนึ่งร้อยแปดสิบองศาอ่ะส่วนสามบวกสามร้อยหกสิบองศาส่วนสามแล้วก็คูณกับศูนย์นะครับอ่ะตัว i อยู่ตรงนี้โอเคดังนั้นตัวศูนย์เนี่ยตัดไปเป็นศูนย์ถูกไหมครับลูกเหลือแค่สามหารกับหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับรากที่สามของหกสิบสี่ลูกคือสี่แล้วก็คอสเท่าไหร่สาม หนึ่งเป็นสาม หกสิบลูกคือหกสิบองศาคอสหกสิบองศาตัวหลังเป็นศูนย์แล้วนะครับถ้าตัวคอสเป็นเท่าไหร่ไซน์จะเป็นเท่านั้นขี้เกียจคิดลูกก็เติมเลยว่า i sin หกสิบองศาเท่ากับสี่คูณกับคอสหกสิบ หนึ่งส่วนสองบวกรูทสามส่วนสอง i โอเคนะครับสองตัดอ่ะลูกเอาสองคูณเข้าไปเป็นสองบวกสองรูทสาม i อ่ะตัวแรกของลูกคือตัวนี้สองบวกสองรูทสาม i ยังไม่จบนะครับรากที่สามมีสามคำตอบลูกต้องไปต่อว่าเป็น z หนึ่งใช่ไหม z หนึ่งลูกได้แล้วรากที่สามของหกสิบสี่ตัวหน้าเหมือนกันหมดนะครับลูกก็เป็นสี่คูณกับคอสอะไรหนึ่งร้อยแปดสิบส่วนสามบวกสามร้อยหกสิบต่อไปลูกต้องคูณด้วยหนึ่งถูกไหมครับตรงเนี้ยอ่ะเนี่ยตัวค่า k มันเปลี่ยนไปนะครับเมื่อ k เป็นหนึ่งลูกต้องคูณด้วยหนึ่งนะลูกก็ต้องเป็นเลขหนึ่งส่วนด้วยสามบวกกับ i sin หนึ่งร้อยแปดสิบส่วนสามบวกสามร้อยหกสิบคูณหนึ่งส่วนสามจบนะครับอ่ะตัวนี้เป็นสี่ cos ใช่ไหมครับลูกครับตัวนี้ตัดแล้วลูกได้หกสิบใช่ไหมครับต่อไปสาม หนึ่งเป็นสาม สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ หนึ่งร้อยยี่สิบลูกเอาบวกกันนะครับมุมบวกกันหกสิบบวกหนึ่งร้อยยี่สิบลูกเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบองศาบวกเหมือนกันข้างหลังขี้เกียจคิดเติมเลย i sin หนึ่งร้อยแปดสิบองศา โอเคนะครับ cos หนึ่งร้อยแปดสิบลูกคือลบหนึ่งกับศูนย์ถูกไหมครับแปลว่าอีตัวหลังเป็นศูนย์ลูกเท่ากับอีตัวหน้าลูกเป็นอะไรลบหนึ่งนะครับลูกก็จะได้สี่คูณลบหนึ่งก็เท่ากับลบสี่ ตัวที่สอง อ่า ถ้าใครว่านะเร็วนะครับเด็กๆลองย้อนดูหลายๆรอบก็ได้นะครับตรงช็อตนี้ต่อไปยังไม่จบนะครับ k ลูกต้องถึงเลขสองถูกไหมครับอ่าลูกก็เป็น z สองก็เท่ากับเลขสี่เหมือนเดิมแล้วก็ cos หนึ่งร้อยแปดสิบตั้งเหมือนเดิมนะครับตัวหน้าเป็นเซตาส่วน n นะครับลูกก็เป็นหนึ่งร้อยแปดสิบส่วนสามบวกกับสามร้อยหกสิบตัวที่เปลี่ยนคือตัวที่คูณข้างหลัง สองส่วนด้วยสามนะครับ แล้วก็บวกกับ i sin หนึ่งร้อยแปดสิบส่วนสามบวกสามร้อยหกสิบ สองส่วนสามนะครับ อ่ะ โอเค เป็นเลขสี่ตัวนี้ลูกเหมือนเดิมอ่ะคอสหกสิบติดไว้ถูกไหมตัวนี้ลูกเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบ ถูกไหมครับหนึ่งร้อยยี่สิบคูณกับสองเป็นสองร้อยสี่สิบอ่ะนะเขียนตรงนี้ว่าหกสิบบวกกับสองร้อยสี่สิบ บวกกับ i sin หกสิบบวกกับสองร้อยสี่สิบเช่นกันถูกไหม อ่ะ มาเขียนใหม่อีกรอบเป็นสี่คอสตัวนี้บวกกันเป็น สามร้อยองศาบวกกับ i sin สามร้อยองศาเช่นกัน e สามร้อยองศาคือหกสิบที่ตก quadrant ที่สี่ถูกไหมลูกครับค่า x ของลูกเป็นบวกค่า y เป็นลบหกสิบองศาคอสเรารู้อยู่แล้วว่าเป็น หนึ่งส่วนสองดังนั้นลูกดูว่าแกน x ของลูกเป็นอะไรเป็นบวกลูกตอบหนึ่งส่วนสองถูกปะ อีตัวแกน y ลูกเป็นเครื่องหมายลบแปลว่าอีตัวนี้ลูกเป็นคำตอบที่เป็นลบก็คือลบ รูทสามส่วนสอง i ถูกไหม โอเคนะไล่ไล่ตัวมุมไปสามร้อยเนี่ยเป็นมุมหกสิบที่ตก quadrant สี่ค่า x เป็นบวกค่า y เป็นลบนะครับก็หา cos ของหกสิบแล้วก็ sin หกสิบปกติ ตัดแล้วลูกได้สอง ลูกได้สองลบสองรูทสาม i โอเคจบแล้วเขาบอกว่าเซตคำตอบที่สอดคล้องคืออะไรดังนั้นตอบนะครับดังนั้นตอบว่าเซตคำตอบตัวแรกคือ สอง บวกสองรูทสาม i อ่ะ ตัวที่สองของลูกคือลบสี่ตัวที่สามคือสองลบสองรูทสาม i อ่ะ นี่นะครับสำหรับข้อแรกเซตคำตอบมีสามตัวหน้ารากที่สามจะมีสามคำตอบถูกไหมครับลูกก็จะได้สองบวกสองรูทสาม i ตัวที่สองเป็นลบสี่ตัวที่สามเป็นสองลบสองรูทสาม i นั่นเองนะครับ โอเค ประมาณนี้สำหรับการหารากที่สามของลบหกสิบสี่นะครับ ลองดูตัวต่อไป ถ้าไม่ได้เด็กๆก็มาซูมแล้วก็ ดูค่อยๆดูแล้วกันนะครับ เน้นๆตัวนี้ส่วนใหญ่ออกข้อสอบเยอะนะครับเก้าสามัญพวกนี้ออกข้อสอบเยอะมากนะครับ เรื่องรากที่ n ของเชิงซ้อนพวกนี้เด็กๆก็สามารถหาจากสูตรนี้ก็ได้ รากที่สองหาจากสูตรง่ายๆ คือรากที่ที่น้าสอนคราวที่แล้วอะในการหาบวกลบอะ ก็ได้นะครับ หรือว่าจะมาใช้ตัวนี้ก็ได้ หรือจะเป็นง่ายๆโดยการใช้ การแก้การแยกตัวประกอบที่เป็นหารากที่สองอะที่แยกหา x อะ x เท่ากับลบ b อะไรเงี้ยก็ได้เดี๋ยวค่อยมาเรียนอีกทีเดี๋ยวนะเสริมให้ตัวนี้นะครับ โอเค ต่อไปข้อหนึ่งร้อยเจ็ดเขาบอกว่าจงหาคำตอบเซตคำตอบของรากที่สี่ของสิบหกรากที่สี่นะครับของสิบหกลูกก็จะได้ออกมาเหมือนกัน r ของลูกคือสิบหกถูกไหมครับตัวนี้ตามนี้นะครับ r ของลูกก็คือสิบหกก็เหมือนกับตัวนี้แหละ รากที่สามของลบหกสิบสี่ r ก็คือหกสิบสี่ กำลังสองนั่นแหละตัวนี้เหมือนกันรากที่สองของสิบหกกำลังสองถอด square root แล้วได้สิบหกเหมือนเดิมเนาะตัวนี้คืออะไรตัวนี้คือ x โอ้ ตัวนี้คือตกแกน x ที่เป็นอะไรครับลูก เป็นบวกใช่ไหมแปลว่าเซตาลูกเท่ากับอะไร อ่ะเซตาลูกก็เท่ากับอะไรศูนย์องศาถูกไหม เราเรียนไปแล้วตั้งแต่ตอนเชิงขั้วว่าถ้าตกแกนพอดีถ้าตกแกน x พอดีเป็นศูนย์องศาตกแกน x ที่เป็นลบก็จะเป็นลบเอ่อก็จะเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบองศาตกแกน y นะครับคือมีค่า i อ่ะปกติที่เป็นบวกอ่ะก็จะเป็นเก้าสิบองศาค่า i ที่เป็นลบก็เป็นสองร้อยเจ็ดสิบองศานั่นเองนะครับโอเคนะดังนั้นตัวนี้ก็ได้แล้วว่าเซตาเท่ากับศูนย์แปลว่า z ของที่รักเท่ากับสิบหกนะครับลูกครับแล้วก็ cos ศูนย์องศาบวกกับ i sin ศูนย์องศา โอเคนะครับอ่ะทีนี้เราลองหารากที่ รากที่สี่ของ ของสิบหกอ่ะตัวแรกเป็น z ศูนย์ก่อนนะครับ z ศูนย์ลูกก็ได้รากที่อะไรรากที่สี่ของสิบหกใช่ไหมครับลูกครับ แล้วก็เป็น cos เซตาลูกคือศูนย์ส่วนสี่ ศูนย์ส่วน n นั่นเองบวกกับสามร้อยหกสิบองศาคูณกับศูนย์ส่วนสี่นะครับ บวกกับ i sin ศูนย์ส่วนสี่บวกสามร้อยหกสิบองศาคูณศูนย์ส่วนสี่ โอเค ตัวนี้รากที่สี่ของสิบหกอะไรคูณกันทั้งหมดแล้วได้สิบหกก็คือเลขสองถูกไหมถอดรากออกมา อะไรคูณกันสี่ครั้งแล้วได้สิบหกสิ นะก็มั่วไปหมดเลย โอเค ทีนี้ตัวนี้ของลูกเป็นศูนย์นะครับ ใช่ไหม ตัวหลังเป็นศูนย์อยู่แล้ว <coughs> ศูนย์ส่วนสี่ลูกก็ได้เป็นศูนย์ ดังนั้นลูกจะได้ออกมาเป็น cos ศูนย์องศาบวกกับ i sin ศูนย์องศานะครับ cos ศูนย์อยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับหนึ่ง ศูนย์แปลว่าตัว sin ลูกเป็นศูนย์ตัว cos ลูกเป็นหนึ่งลูกก็จะได้สองคูณกับหนึ่งเท่ากับสองอ่ะตัวแรก <coughs> ต่อไป แซด หนึ่งอ่ะโอ้นะลืมถ้าสมมติว่ารากที่สี่ถูกไหมลูกค่า k ลูกก็เท่ากับเลขอะไรศูนย์ หนึ่ง สองแล้วก็สามถูกไหมครับ n ลบหนึ่งคือเลขสามอ่ะไล่ไปถึงเลขสามนะครับถ้าเป็นรากที่ห้าก็ถึงเลขสี่ก็คือเยอะอยู่นะครับลูกครับอ่ะฝึกให้มันทำจนชำนาญ เลขสองเหมือนเดิมมาตัวนี้ตัวนี้จะได้คอสศูนย์ส่วนสี่บวกกับสามร้อยหกสิบองศาคูณกับหนึ่งใช่ไหมครับส่วนสี่บวกกับ i sin ศูนย์ส่วนสี่บวกสามร้อยหกสิบองศาคูณกับหนึ่งส่วนสี่โอเคตัวนี้เป็นสองนะครับคอสตัวนี้ลูกเป็นศูนย์อยู่แล้วโอเคตัวนี้เหลือตัวหลังสี่ หนึ่งเป็นสี่ สี่ เก้าสิบใช่ไหมครับลูกก็จะได้ออกมาเป็นคอสเก้าสิบองศาบวกกับ i sin เก้าสิบองศาโอเคนะครับอีกเก้าสิบของลูกเหมือนกันอยู่ตรงศูนย์กับหนึ่งแปลว่าแกน x ลูกเป็นศูนย์แกน y ลูกเป็นหนึ่งลูกก็จะได้ออกมาเป็นสองคูณ i โอเคไหมครับตัวที่สองลูกจะได้ออกมาเป็น สอง i ต่อไป แซด สาม ลูกคือเลขสองคูณกับ cos เซตาลูกเป็นศูนย์องศาส่วนสี่บวกสามร้อยหกสิบองศาคูณสองส่วนสี่ใครพอได้แล้วแต่ว่าน้าอยากให้ฝึกเป็นกระบวนการก่อนนะลูกก็ต้องมาไล่ๆตามนะลองดูนะครับมันจะได้เป็นการฝึกเผื่อเลขไม่ได้ตรงเป็นแบบเก้าสิบองศาศูนย์องศาสองร้อยเจ็ดสิบอะไรแบบนี้พอดีมันก็จะได้ฝึกด้วยนะครับโอเคบวกกับ i sin ศูนย์ส่วนสี่บวกสามร้อยหกสิบองศาคูณสองส่วนสี่โอเคนะครับตัวนี้ลูกจะได้สองคอสตัวนี้ลูกเป็นศูนย์ใช่ไหมครับตัวนี้ลูกเป็นเก้าสิบคูณสองลูกได้หนึ่งร้อยแปดสิบบวกกับ i sin หนึ่งร้อยแปดสิบองศาถ้าตัวหลังลูกได้แล้วค่าคอสค่าไซน์ลูกเหมือนกันนะครับลูกสามารถเขียนได้เลยลูกก็จะเป็นสองทีนี้หนึ่งร้อยแปดสิบลูกคือตรงลบหนึ่งกับศูนย์ใช่ไหมครับแปลว่าอีตัวไซน์ลูกเป็นศูนย์ตัวนี้ลูกได้ลบหนึ่งลบหนึ่งคูณกับสองลูกได้ลบสองอ่ะ ค่า z สามได้แล้วนะครับได้หนึ่งได้ สอง i ได้ลบสอง โอ้ sorry ได้สองได้ สอง i ได้ลบสองโอเคนะครับต่อไปค่า z ที่สามอ่านะเกินอีกแล้วใช่ไหม ตัวนี้คือหนึ่งตัวนี้ก็คือสองตัวนี้ก็คือสาม อ่า z ที่สามนะได้สองแล้วก็คอสศูนย์องศาส่วนสี่บวกสามร้อยหกสิบองศาจริงๆลูกตัดก่อนแล้วลูกจับคูณทีหลังก็ได้คือแต่ละรูปแบบลูกไม่ผิดเลยนะครับแต่ว่าถ้าจะฝึกให้ชำนาญหรืออะไรก็ทำไล่ๆขั้นตอนไปนะครับแต่ว่าบางทีลูกแบบเฮ้ยตัวแรกลูกได้เก้าสิบแล้วใช่ไหมลูกก็เป็นเก้าสิบคูณหนึ่ง เก้าสิบคูณสอง เก้าสิบคูณสามแบบนี้ก็ได้นะครับ สี่คูณกับสามบวกกับ i sin ศูนย์ส่วนสี่บวกสามร้อยหกสิบองศา คูณกับสาม โอเคนะครับลูกได้สองตัวนี้ลูกเป็นศูนย์อยู่แล้วเนาะสามร้อยหกสิบองศาลูกคือเก้าสิบคูณกับสามลูกเป็นคอสสองร้อยเจ็ดสิบ บวกกับ i sin สองร้อยเจ็ดสิบ โอเคนะครับลูกก็มาดูว่าสองร้อยเจ็ดสิบลูกคือศูนย์กับลบหนึ่งถูกไหมค่า x ลูกเป็นศูนย์ลูกก็จะเป็นสองตัวหลังลูกเป็นลบหนึ่งคือลบ i ถูกไหมครับลูกก็คือลบ i จับคูณกันลูกได้ออกมาเป็นลบ สอง i อ่ะ ได้สามตัว อ้อได้สี่ตัวโทษครับเซตคำตอบของรากที่สี่ของสิบหกคือนะครับรากที่สี่ของสิบหกคือตัวแรกลูกได้ออกมาเป็น สอง สองลบสอง สอง i ลบ สอง i เซตคำตอบจะมีทั้งหมดสี่ค่านะครับ โอเค <laughs> ปวดไหล่ เด็กๆนะครับเวลาเดี๋ยวนี้เราจะมีโรคสมัยใหม่เขาเรียกว่าออฟฟิศซินโดรมหรือกล้ามเนื้อหลังไม่แข็งแรงหรือเราจะเป็นเหมือนผังผืดติดอยู่ตรงเนี้ย นะครับให้ลูกเปลี่ยนแปลงด้วยนะครับบางทีนั่งเรียนหรือนั่งเล่นเกมนะครับก็จะมีผลต่อสายตาแล้วก็มีผลต่อเรื่องออฟฟิศซินโดรมเนาะก็ให้เด็กๆค่อยๆลุกไปทำนั่นทำนี่นะครับเพราะว่าตอนนี้เด็กอาจจะไม่ได้ มองว่ามันสำคัญนะแต่พออายุมากขึ้นปั๊บนะครับมันจะส่งผลเลยก็คือไปไหนมาไหนก็ปวดหลังปวดไหล่คือถ้าเราปวดนะครับลูกมันจะตึงขึ้นมาจนถึงต้นคอแล้วมันก็จะปวดถึงหัวเนาะซึ่งมันจะส่งผลเป็นระยะยาวตอนนี้อาจจะยังไม่เห็นเพราะเด็กๆอายุเท่านะหรืออายุประมาณสามสิบกว่าสี่สิบเหมือนนะเนี่ยก็ จะมีผลชัดเจนนะครับให้เด็กๆเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมด้วยเนาะลูกเนาะจะได้แบบแข็งแรงในอนาคตนะ ต่อไปมาดูข้อนี้ <coughs> ข้อนี้เขาบอกว่าคำตอบใน quadrant ที่สองของรากที่สี่ รากที่สี่ก็จะมีทั้งหมดสี่คำตอบนะคะ quadrant หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ จริงๆหาคำตอบใน z ที่เป็นตัวที่สองก็ได้คำตอบแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวนะจะไล่ให้หมดแล้วค่อยตอบคำตอบแล้วกันนะครับ <coughs> ทีนี้เดี๋ยวนะหาค่า r r ก็คือ square root สองกำลังสองบวกสอง root สามกำลังสองเท่ากับเลขสี่บวกสอง สองเป็นสี่ สี่ สาม สิบสอง root สิบหกแล้วก็เท่ากับเลขสี่ นี่คือค่า r เซตาเหมือนกันหาตัวเดิมแทนเซตาเท่ากับ b ส่วน a สอง root สามส่วนสองตัดแล้วได้ root สามตัวนี้ตก quadrant หนึ่งค่าเซตาเท่ากับหกสิบองศาโอเคนะครับเซตาเท่ากับหกสิบองศา เขียนใหม่ข้อนี้ว่า z เท่ากับ r คือสี่นะครับแล้วก็ cos หกสิบองศาบวกกับ i sin หกสิบองศานั่นเอง นี่คือค่า z นะครับทีนี้เขาบอกรากที่สี่ใช่ไหมลูก อันนี้คือเราค่อยมาตอบว่า quadrant สองตอบเท่าไหร่ก็ได้นะครับ เดี๋ยวหารากที่สี่ก่อน รากที่สี่ของ z นะครับนะหาตัวแรกว่า z ศูนย์ใช่ไหม ตัวนี้เหมือนกันค่า k ลูกตั้งแต่หนึ่งโอ้ยตั้งแต่ศูนย์ หนึ่ง สอง สามโอเคนะครับศูนย์ หนึ่ง สอง สามอ่ะ z ศูนย์ลูกก็คือแทนไอตัวคูณสามร้อยหกสิบองศาเป็นศูนย์เนาะ ลูกก็จะเป็นรากที่สี่ของสี่ cos ใช่ไหมครับ เซตาลูกคือหกสิบส่วนด้วยสี่บวกกับ i sin no นะเขียนผิดสามร้อยหกสิบองศาส่วนสี่คูณกับศูนย์บวกกับ i sin หกสิบส่วนสี่บวกสามร้อยหกสิบองศาส่วนสี่คูณกับศูนย์อืมอืมอืมโอเค <coughs> ตัวนี้ลูกเป็นศูนย์ไปแล้วโอเคนะครับลูกก็จะได้รากที่สี่ของสี่คือรากที่สองของสองโอเคนะแล้วก็จะได้ออกมาเป็นคอสตัวนี้ตัดแล้วลูกได้สิบห้าองศาสิบห้าองศาบวกกับ i sin สิบห้าองศาลูกครับถ้ามันตกอยู่ในมุมที่ลูกไม่รู้นะครับลูกก็ติดไว้ก่อนจริงๆเขาอาจจะมีช้อยให้ตอบว่าเป็นกี่องศากี่องศาก็ได้นะครับไม่จำเป็นจะต้องหามาเลยว่าคอสสิบห้าเท่ากับเท่าไหร่ลูกติดแบบนี้ไว้ก่อนต่อไปหา แซด หนึ่งลูกก็เป็นรากที่สองของสองเหมือนเดิมนะครับเมื่อหาได้ตัวบนหาได้ตัวล่างคอสนะครับ ลูกได้ตัวแรกคือ สิบห้า องศาบวก สามร้อยหกสิบ คูณกับ หนึ่ง ส่วนด้วย สี่ ใช่ไหมครับ บวกกับ i sin สิบห้า องศาบวก สามร้อยหกสิบ คูณ หนึ่ง ส่วนด้วย สี่ โอเค นะครับ ลูกจะเป็นรากที่สองแล้วก็คอสตัวนี้ลูกตัดได้ เก้าสิบ เก้าสิบ บวกลูกได้ หนึ่งร้อยห้า องศาบวกกับ i sin หนึ่งร้อยห้า องศาโอเคนะครับ เมื่อได้ cos แล้วก็ได้ sin ถูกไหม ก็ไม่หาอีก ตัวนี้คือคำตอบที่สอง หรือจะตอบใน quadrant ที่สอง ตอบเป็นข้อนี้ก็ได้คือ root สอง cos หนึ่งร้อยห้า บวก i sin หนึ่งร้อยห้า นี่นะครับ อันนี้คือ quadrant ที่สอง <coughs> ใช่ไหม มุม สิบห้า องศาถึงคือไม่เกิน เก้าสิบ อ่ะ <coughs> ลูกอยู่ quadrant หนึ่งอยู่แล้ว <coughs> quadrant ที่สองก็ตั้งแต่ เก้าสิบ เก้าสิบ จุดกว่าเป็นต้นไปเนี่ย จนถึงเกือบถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาก็คือ quadrant สองถูกไหมลูกครับ นี่คือเรารู้แล้วว่าตอบ quadrant สองคือตัวนี้ ต่อไปหาให้ครบนะครับ แซด สาม แซด สอง สิ เท่ากับรากที่สองของสอง cos สิบห้า องศาบวก สามร้อยหกสิบ คูณกับ สอง ส่วนด้วย สี่ บวกกับ i sin สิบห้า องศาบวก สามร้อยหกสิบ คูณ สอง ส่วน สี่ โอเคนะครับ ตัวนี้ลูกได้ เก้าสิบ เก้าสิบ คูณ สอง ลูกได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ โอเค รูทสอง cos ตัวนี้ลูกคือ สิบห้า บวก หนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วก็บวกกับ i sin สิบห้า บวก หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา โอเคนะครับ ลูกก็จะได้รูทสองแล้วก็ cos เท่าไหร่ลูก หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บวกกับ i sin หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า องศาเช่นกันนะครับ ตัวนี้ลูกก็จะเกินใช่ไหม เหมือนที่เราดู นี่เกิน quadrant ที่สองแล้วเป็น quadrant ที่สามใช่ไหมครับ ลูกก็ตัวนี้เป็น quadrant ที่สาม แต่เขาไม่ได้ถามไง โอเคนะ ต่อไป ตัวนี้เป็นตัวที่สาม ต่อไป แซด สาม เท่ากับ รูทสอง cos สิบห้า องศา cos สิบห้า องศาบวก สามร้อยหกสิบ คูณกับ นะลบก่อน คูณกับเลขสามส่วนสี่บวกกับ i sin สิบห้า องศาบวก สามร้อยหกสิบ คูณ สามส่วนสี่ โอเค ดังนั้นลูกตัดได้ เก้าสิบ แล้วลูกคูณได้ สองร้อยเจ็ดสิบ ลูกจะได้รูทสอง <coughs> แล้วก็ cos สิบห้า องศาบวก สองร้อยเจ็ดสิบ นะครับ แล้วก็บวกกับ i sin สิบห้า องศาบวก สองร้อยเจ็ดสิบ ชึบ ลูกจะได้รูทสอง คูณกับ cos ตัวนี้บวกกันลูกได้ หนึ่งร้อยสองนี่เนาะ สองร้อยเจ็ดสิบ บวก สิบห้า สองร้อยแปดสิบห้า องศาบวกกับ i sin สองร้อย แปดสิบห้า องศาเหมือนกัน นี่คือ quadrant ที่ สี่ แล้วนะครับ เขาถามว่านะ จากโจทย์เขาบอกว่าคำตอบใน quadrant สองของรากที่ สี่ ของ สอง บวกสอง root สาม i คือเท่าไหร่ตอบอ่ะ ตอบ quadrant ที่ สอง เท่ากับ root สอง cos หนึ่งร้อยห้า องศาบวกกับ i sin หนึ่งร้อยห้า องศา โอเคนะครับ นี่คือคำตอบว่า quadrant สองได้เท่าไหร่นะครับ ทีนี้อีกสองข้อให้เด็กๆทำนะ เป็นสองแบบเนาะ ตัวแรกนี่คือตกพอดีนะครับ ตก quadrant พอดี ตัวที่สองก็คือให้เด็กลองหาดูว่ารากที่สี่เป็นเท่าไหร่ รากที่สามกับรากที่สี่อาจจะยาวหน่อยนะครับ ส่งเป็นคำตอบใต้โพสต์ให้นะนะครับ ลูกครับ โอเค วันนี้ก็เหมือนว่าจะไม่ยาวแต่ก็ยาวอยู่นิดนึง เพราะแต่ละข้อต้องใช้เวลานะครับ เจอกันอาทิตย์หน้าเนาะที่โรงเรียน แค่นี้แหละวันนี้นะครับ บ๊ายบายนะครับ